สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง kawtoo1chanal กันอีกแล้ว นะคะวันนี้เราก็จะพาไปหาที่ลับกัน โอเคไปกันเลย ที่แรกของเรานะคะก็จะเป็น ที่ไหนเอ่ย <laughs> ทุกคนลองคิดซิว่าที่ไหน ที่ภูเขานั่นเองสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนนะคะ นี่เอง นี่นะคะทุกคนนี่นะครับ ดูดิ แต่เราต้องปรับตัวตรงนี้เป็นเล็กๆหรือเปล่าถึงจะเข้าได้เราไม่เคยเข้านะคะเราไม่ โอ้ดูดิ เราต้องปรับตัวเล็กๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบรกๆร้างๆเลยอะไรเนี่ย 20,000 อะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เราไปที่ต่อไปกันเลยนะคะ เฮ้ย จู่ๆเราก็มาอยู่ในเนี้ยทุกคนทำยังไงดีเราโดนจับแต่เราต้องหาทางออกไปให้ได้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเอ้ยแจ๋วออกไม่ได้อะ ทำไงดีอ๋อมีวิธีหนึ่ง เราต้องปีนขึ้น แล้วก็กระโดดอ่ะ นี่ไงเราเจอกุญแจเย้ เนี่ยนะคะเราต้องออกช่องว่างตรงนั้นนั่นเอง เรารอดพ้นมาจากที่นั่นแล้วเดี๋ยวเราจะไป ขอเพิ่มระดับ
เตยมันกินอะไรไว้แบบนี้ ก็กิน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันโอเค3 2 1ทุกคนเห็นเราไหม ถ้าทุกคนเห็นนะคะทุกคนก็กดไลค์ถ้าทุกคนไม่เห็นทุกคนก็ต้องกดไลค์โอเค เราอยู่ตรงนี้อ่ะเราไม่ขึ้นข้างบน นี่นะคะ ทุกคนจะคิดว่าบั๊กนะคะแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่บั๊กนะคะ เห็นเราไหม จริงๆมันเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ เรานะคะก็เลิกหาที่ลับแล้วคือ ขี้เกียจหาแล้วอะเดี๋ยวเรามาดูการ์ตูนกัน ดูโดเรมอน เสร็จแล้ว search หาอะ อยากดูโดเรมอน search เป็นหมาเฉยเลย ใครอยากให้เราเล่นกับเพื่อนน่ะอีกนะคะ EP ที่แล้ว EP ที่เราเล่นกับเพื่อน นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกนะคะ เราต้องหาที่แอบก่อน1 3 2 1ทุกคนเราอยู่ไหน นี่ไง เห็นแล้วไหมเห็นไหม คือ ก็สนุกดีนะคะ ตรงนี้มีประตูเหรอถามจริง เฮ้ยประตู ทำไมประตูบ้านมันเยอะจังวะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ